รอด้วยรอด้วย ขอโทษครับ เราไปแล้ว เย้ เย้ว่าวขึ้นแล้ว อะไรอะเป็นตุ่มน้ำเลยอะ ว้ายเลย ไปก่อนดีกว่า ไทยมาเร็ว เร็วไทยหันหน้ามาดิ มานิด เอ้ยมาดูอะไรนี่มา
มีคนเคยบอกกับเราว่า ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักแค่ไหน ภาพความทรงจำในวัยเด็ก ก็จะยังคงอยู่กับเราเสมอ แม้ว่าเส้นทางชีวิตของเราจะแยกย้ายกันไปตามทางที่ถูกขีดไว้ และภาพรอยยิ้มเก่าๆ เหมือนจะเลือนหายไปตามกาลเวลา แต่เชื่อเถอะ คำว่ามิตรภาพยังคงอยู่กับเราเสมอ เพราะมิตรภาพ ไม่มีพรมแดน ไม่ว่าจะเป็นชาติใด ศาสนาใดก็ตาม มีคำคำหนึ่งที่ผมจำได้ขึ้นใจ ในหลวงท่านเคยสอนไว้ว่า ไม่ว่าเราจะนับถือศาสนาไหน ถ้าเรามีความตั้งใจที่ดี ทำสิ่งที่ดี นอกจากจะเกิดผลดีกับตัวเราแล้ว ส่วนรวมก็ยังได้ประโยชน์อีกด้วย
จะศาสนาใดก็ใจเดียวกัน เพื่อประเทศไทยเพื่อในหลวงของเรา สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ร่วมกับคนไทยทั้งประเทศ